หลังจากจัดอันดับภาพยนตร์ไทยไปแล้วในคลิปก่อน คลิปนี้เรามาดู สิบ อันดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ฝั่งภาพยนตร์ต่างประเทศกันบ้างดีกว่าครับ ปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีนะครับที่มีภาพยนตร์คุณภาพเข้าฉายมากมาย ทั้งฝั่งหนังเมนสตรีม และก็ฝั่งหนังรางวัลด้วยเช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ The Wild Robot The Wild Robot ไม่เพียงแต่เล่าเรื่องราวของปลาผิดน้ำเท่านั้นนะครับ หากแต่ตลอดเส้นทางการเรียนรู้และก็การปรับตัวของตัวละคร มันนำมาซึ่งการเติบโต และการค้นพบคุณค่าที่ซ่อนอยู่ครับ ผ่านการผจญภัยอันน่าตื่นตาตื่นใจของเรื่องราว ในขณะเดียวกันทุกตัวละครของภาพยนตร์เนี่ย ต่างก็มีเสน่ห์และก็มีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยม นอกจากนี้ยังมีเคมีที่เข้ากันได้อย่างลงตัว จนทำให้ผู้ชมนั้นสามารถหลงรัก และก็เข้าใจพวกเขาได้แบบครบทุกคนเลยครับ หากผ่าให้ลึกลงไปถึงแก่นกลางของตัวหนัง The Wild Robot ยังได้สำรวจประเด็นที่ลึกซึ้งมากมายครับ ทั้งเจตจำนงเสรีและการมีความรักของหุ่นยนต์ ความเป็นแม่ และก็ครอบครัวที่ไม่ได้ผูกพันกันทางสายเลือด คุณค่าของความทรงจำ และการเป็นมากกว่าสิ่งที่เราถูกโปรแกรมให้เป็นครับ ทุกอย่างนั้นถูกถ่ายทอดผ่านงานด้านภาพที่งดงาม ด้วยการผสมผสานความเป็นการ์ตูนวาด รวมไปถึงการลงสีด้วยพู่กัน เข้ากับงานแอนิเมชันแบบสามมิติได้อย่างลงตัวมากๆ ในภาพรวมแล้วจึงทำให้ The Wild Robot ให้ความรู้สึกเหมือนกับการนั่งฟังนิทานสักเรื่อง ที่มอบทั้งความสนุกสนาน และให้แง่คิดติดตัวผู้ชมไปหลังจากหนังจบลงครับ อันดับที่ เก้า anora แม้จะแปะป้ายว่าเป็นหนังเมืองคาน แต่ anora เป็นภาพยนตร์ที่ไม่เพียงแต่ดูง่าย แต่มันยังดูสนุกเพลิดเพลินเป็นอย่างมากอีกด้วยครับ สิ่งที่ผมชอบมากๆจาก anora ก็คือ การที่มันเล่าเรื่องราวของตัวละครที่เป็น sex worker โดยปราศจากอคติและก็การชี้หน้าตัดสินครับ หากแต่ตัวหนังเลือกจะปฏิบัติต่อตัวละครในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ซึ่งควรค่าแก่การได้รับความสุขไม่ต่างจากผู้อื่นเลยครับ อีกหนึ่งความโดดเด่นของภาพยนตร์ก็คือ การพลิกโทนของหนังได้อย่างแนบเนียน เริ่มต้นจากการเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติก ที่เต็มไปด้วยแสงสีและก็ความเมามายของตัวละคร สู่การเป็นภาพยนตร์แนวโรดมูฟวี่ที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและก็ความวายป่วง ซึ่งทั้งสองโทนของภาพยนตร์นั้นมันสอดรับกันได้อย่างลงตัว และต่างก็มีบทบาทในการถ่ายทอดประเด็นในแต่ละช่วงเวลาของเรื่องได้อย่างพอเหมาะพอเจาะครับ สุดท้ายนี้หากจะให้นิยามภาพยนตร์เรื่อง anora อย่างสั้นที่สุด ผมคงจะต้องบอกว่ามันเป็นซินเดอเรลล่าในชีวิตจริงครับ เทพนิยายอันสวยสดงดงามนั้นถูกแต่งแต้มด้วยความฉูดฉาด และก็พาผู้ชมไปสัมผัสกับตอนจบในชีวิตจริง ที่แม้จะไม่ได้สวยงามดั่งนิยายขายฝัน หากแต่มันก็ได้มอบบทเรียนครั้งสำคัญให้กับตัวละครได้อย่างคมคายครับ อันดับที่ แปด Challengers แม้จะบอกเล่าเรื่องราวของรักสามเศร้า แต่หากใครที่ได้รับชมแล้วนะครับ ก็น่าจะสัมผัสได้ถึงความเข้มข้นของเรื่องราว ซึ่งมันก็เร้าใจไม่ต่างจากการดูเทนนิสนัดชิงชนะเลิศเลยครับ โดยตัวหนังเลือกจะเร้าอารมณ์ของผู้ชม ด้วยเทคนิคการ flashback และ flash forward อย่างแม่นยำ การบอกเล่าเรื่องราวโดยไม่เรียงลำดับเวลาของภาพยนตร์ทำให้ผู้ชมนั้นถูกท้าทายการรับรู้ และต้องปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าหากันด้วยตัวเองครับ แต่ในขณะเดียวกัน ตัวหนังก็เล่นสนุกไปกับการเก็บงำข้อมูลต่างๆของตัวละครเอาไว้ พร้อมกับปล่อยมันออกมาในช่วงเวลาที่เหมาะสม เพื่อจะแต่งเติมความหมายของข้อมูลเหล่านั้นให้มีน้ำหนักมากขึ้น นอกจากนี้กลุ่มตัวละครหลักของเรื่อง ยังเต็มไปด้วยสีสันและก็คาแรคเตอร์ที่เด่นชัด ซึ่งพวกเขาถูกผลักให้ยืนอยู่บนจุดที่เสี่ยงอยู่ตลอดเวลาครับ และทุกคนเนี่ยต่างก็พร้อมจะก้าวข้ามเส้นแบ่งทางศีลธรรม เพื่อผลลัพธ์บางอย่างอยู่เสมอครับ การได้เฝ้ามองการฟาดฟันและการเอาชนะกันของพวกเขา มันจึงเป็นสิ่งที่บันเทิงมากที่สุดของภาพยนตร์เลยครับ อันดับที่ เจ็ด alien romulus จุดเด่นของภาพยนตร์เรื่อง alien romulus คือการที่มันสามารถผสมผสานความสยองขวัญเข้ากับความเป็นหนังแอคชั่นได้อย่างลงตัวครับ บางช่วงบางตอนของตัวหนัง มันทำให้ผู้ชมรู้สึกขนลุกขนพอง และก็หวาดกลัวจนตัวเกร็งเลยนะครับ แต่ในขณะที่บางช่วงเวลา มันก็อัดแน่นไปด้วยความเร้าใจ และก็ทำให้ผู้ชมตื่นเต้นจนอะดรีนาลีนสูบฉีดมากๆครับ ทุกฉากความระทึกขวัญและฉากแอคชั่นของเรื่อง มันเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ และสามารถขยับออกจากภาพจำเดิมๆ ที่ผู้ชมเนี่ยเคยเห็นจากภาคอื่นในแฟรนไชส์มาแล้วจนชินตาครับ โดยการแนะนำกฎเกณฑ์ใหม่ๆ เพื่อจะสร้างสถานการณ์ของเรื่องได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ เมื่อผสมรวมกับการถ่ายทำแบบ practical effect ก็ยิ่งทำให้ผู้ชมสัมผัสได้ถึงเลือดเนื้อ และปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างตัวละครกับเหล่าเอเลี่ยนได้อย่างชัดเจนครับ และยิ่งเห็นชัดมากขึ้นเท่าไหร่ มันก็ยิ่งชวนให้ผู้ชมเนี่ยตื่นกลัวจนต้องหันหน้าหนีมากขึ้นเท่านั้นครับ นักแสดงสาวอย่างเคลลี่สเปนี่นั้นมีเสน่ห์ และก็สามารถถ่ายทอดคาแรคเตอร์ที่ทั้งบู๊และบุ๋นออกมาได้อย่างน่าจับตามองครับ แต่อีกคนที่โดดเด่นจนเป็นพระเอกของงานก็คือเดวิดจอห์นสันที่มอบการแสดงอันยอดเยี่ยม จนทำให้ผมเนี่ยเชื่อได้สนิทใจเลยนะครับว่า เขาเป็นหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์จริงๆครับ อันดับที่ หก longlegs สิ่งที่ทำให้ผมตกอยู่ใต้อานัตของภาพยนตร์โดยสมบูรณ์ คือการใช้ภาษาและไวยากรณ์ของภาพยนตร์อย่างช่ำชองและก็คมคายครับ ชัดเจนที่สุดคงจะหนีไม่พ้นงานด้านภาพที่ยอดเยี่ยมหมดจด ทุกช็อตของภาพยนตร์นั้นมันเต็มไปด้วยความพิถีพิถัน และแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนครับว่ามันผ่านกระบวนการคิดมาอย่างถี่ถ้วน โดยเฉพาะการจัดองค์ประกอบภาพ และการใช้สเปซหรือว่าพื้นที่ว่างในเฟรม เพื่อจะสร้างความไม่น่าไว้วางใจให้กับสถานการณ์ครับทำให้บรรยากาศของเรื่องนั้นมันเต็มไปด้วยความขวัญผวา และสามารถล้อเล่นกับความคาดหวังของผู้ชมได้อย่างแม่นยำ อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ การแสดงอันยอดเยี่ยมของนิโคลัสเคจซึ่งไม่เพียงแต่เปลี่ยนโฉมจนไม่เหลือเค้าเดิม แต่เขายังสามารถสร้างความวิกลจริต และมอบความน่าสยดสยองให้กับตัวละครได้ในทุกการเคลื่อนไหวเลยครับลำพังแค่โมเมนต์แรกที่ฆาตกรรายนี้เนี่ยถูกเผยโฉมอย่างชัดเจนต่อหน้าผู้ชม มันก็สามารถสร้างความตึงเครียดให้กับเรื่องราวได้ในทันทีครับ สุดท้ายนี้แม้ว่า Longlegs จะไม่ได้มีความสดใหม่ในเชิงของเนื้อหา แต่มันกลับสามารถสร้างสุนทรียภาพอันยอดเยี่ยม และกำหนดอารมณ์ของผู้ชมได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งมันก็กลายเป็นอีกหนึ่งข้อพิสูจน์นะครับว่า ภาพยนตร์ที่อัดแน่นไปด้วยความเป็นศิลปะนั้น มันไม่จำเป็นต้องรับชมยากเสมอไปครับ หากแต่ภาพยนตร์แนวระทึกขวัญชั้นเยี่ยมสักเรื่องหนึ่งเนี่ยก็สามารถเป็นอย่างนั้นได้เช่นกันครับ อันดับที่ ห้า Dune Part ทู หากภาพยนตร์เรื่อง Longlegs เป็นผลงานที่โดดเด่นในแง่ของงานสร้างสำหรับภาพยนตร์ฟอร์มเล็ก Dune Part ทู ก็เป็นภาพยนตร์ที่เปี่ยมไปด้วยศิลปะในกรอบของหนังฟอร์มยักษ์ครับ ทุกองค์ประกอบของงานสร้างและเทคนิคพิเศษต่างๆของ Dune Part ทู มันออกมาอย่างไร้เทียมทานมากๆ ภาพของดินแดนทะเลทรายอันแห้งแล้ง ถูกผสมผสานเข้ากับงานสถาปัตยกรรมที่วิจิตรงดงาม ตัดกับเทคโนโลยีที่เต็มไปด้วยเหล็กกล้าอันล้ำสมัย มันคือภาพที่สวยงามสะกดสายตา และก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอย่างไม่มีใครเหมือนเลยครับ นอกเหนือจากนั้น Dune Part ทู ยังเต็มไปด้วย magic moment มากมาย เนื่องจากตัวหนังเนี่ยเลือกจะเดินเครื่องให้เร็วขึ้นกว่าภาคแรก ตัวหนังจึงมีฉากแอคชั่นมากขึ้น ซึ่งแต่ละฉากนั้นก็เต็มไปด้วยความเข้มขลัง เมื่อผสมรวมกับการต่อยอดตัวละครไปในทิศทางที่น่าสนใจ ทุกฉากแอคชั่นและก็ฉากสงครามของเรื่องนั้น จึงดูมีความหมายมากยิ่งขึ้นครับ และสุดท้ายสิ่งที่อยู่คู่กับ Dune มาตั้งแต่ภาคแรก ก็คือประเด็นเชิงการเมืองครับ ในภาคนี้ตัวละครหลักอย่างพอล อเทรดิสได้ถูกผลักให้มาอยู่ในใจกลางของความขัดแย้งทำให้เกมการเมืองของภาพยนตร์นั้นมันเต็มไปด้วยความเข้มข้น เมื่อผสมรวมเข้ากับความเชื่อทางศาสนาด้วยแล้วทำให้ทุกการตัดสินใจของตัวละครนั้น มันเต็มไปด้วยประเด็นที่ชวนถกเถียงมากมายครับ แม้ว่ามันจะเป็นภาพยนตร์มหากาพย์ที่ขายความยิ่งใหญ่อลังการของงานสร้างก็ตามครับ อันดับที่ สี่ Poor Things แม้จะเข้าฉายในบ้านเราตั้งแต่ช่วงต้นปี แต่ความประทับใจที่ผมมีให้กับ Poor Things ก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลยครับ โดยหากเรามองอย่างผิวเผิน ภาพยนตร์เนี่ยวางตัวเป็นนิทานแนวดาร์กแฟนตาซี โดยการพาผู้ชมออกผจญภัยในเรื่องราวเหนือจินตนาการ แต่หากเรามองลึกลงไปในเชิงของรายละเอียด Poor Things มีประเด็นที่ชวนให้เราวิเคราะห์และก็ตีความซ่อนอยู่มากมายครับ ไม่ว่าจะในแง่ของการค้นพบคุณค่าในการมีอยู่ รวมไปถึงอัตลักษณ์อันงดงามของตัวเราเอง การถูกกดขี่ทางเพศ สังคมปิตาธิปไตย การค้าประเวณี ไปจนถึงการมีความสุขทางเพศอย่างเปิดเผย ซึ่งทุกประเด็นของตัวหนังนั้นมันถูกแตะอย่างสุดขอบ และก็เย้ยหยันต่อศีลธรรมอันดีงามอย่างไม่เกรงกลัวครับ แม้จะเต็มไปด้วยประเด็นอันหนักหน่วง แต่โทนของตัวหนังเนี่ยมีความตลกร้ายอยู่สูงมากๆนะครับ ในขณะที่ฉากร่วมเพศของหนังก็ไม่ได้ถูกใส่เข้ามาเพื่อจะเอาใจผู้ชม หากแต่มันมีอยู่เพื่อจะแสดงถึงประสบการณ์ และก็ความไร้เดียงสาของตัวละครครับ เมื่อผสมรวมกับการแสดงอันยอดเยี่ยมของเอมมาสโตนก็ยิ่งทำให้ Poor Things เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ลืมไม่ลงประจำปีนี้ครับ อันดับที่ สาม Inside Out ทู ผมยังจำโมเมนต์ในวันที่ดู Inside Out ทู จบได้ดีครับ วันนั้นเนี่ยผมร้องไห้หนักมากๆ แต่น้ำตาที่ไหลออกมานั้นมันไม่ใช่น้ำตาจากความโศกเศร้า หรือความอิ่มเอมใจที่ตัวหนังมอบให้นะครับ แต่มันเป็นน้ำตาแห่งความเข้าใจ และเป็นการโอบรับความซับซ้อนทางอารมณ์ของตัวผมเอง หรือพูดอย่างง่ายที่สุดก็คือ Inside Out ทู เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้ผมเข้าใจตัวเองได้ดีขึ้นหลังจากรับชมจบนั่นเองครับ สีสันหลักๆของภาพยนตร์ภาคนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นว้าวุ่น อารมณ์ใหม่ที่ปรากฏตัวเป็นครั้งแรกตามช่วงวัยที่เติบโตขึ้นของตัวละคร นอกจากนี้ตัวหนังยังแนะนำระบบใหม่ในสมองของเรา นั่นก็คือระบบความเชื่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดำรงอยู่เพื่อจะนิยามตัวตนของเราทุกคนอีกด้วยครับ จุดเด่นของ Inside Out ทู ก็ยังคงเหมือนกับภาพยนตร์ภาคแรก นั่นคือการหยิบเอาเรื่องราวอันแสนนามธรรมอย่างอารมณ์และก็ความรู้สึก มาถ่ายทอดเป็นภาพอย่างชัดเจน อีกทั้งยังเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์และก็ไอเดียอันแสนบรรเจิด ที่ช่วยให้การผจญภัยของเหล่าตัวละครในเรื่องนั้น มันน่าตื่นเต้นมากขึ้นอีกด้วยครับ อันดับที่ สอง The Substance สิ่งที่ทำให้ผมรักภาพยนตร์เรื่อง The Substance มากๆก็คือ การนำเสนอประเด็นเรื่อง Beauty Standard และก็ด้านมืดของวงการบันเทิงได้อย่างตรงไปตรงมาครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเรื่องราวของผู้หญิง ถูกถ่ายทอดด้วยมุมมองของผู้กำกับหญิงอย่างกอลาลี่ฟาชาด้วยแล้ว ก็ยิ่งทำให้เนื้อหาในหนังนั้นถูกพูดจากคนที่มีความเข้าใจ และมีความเป็นวงในมากกว่าชัดเจนครับ ภาพยนตร์เลือกใช้ความ body horror เป็นภาพสะท้อนถึงความน่ากลัวของการแก่ชรา ตลอดทั้งเรื่องเนี่ยผู้ชมจึงได้เห็นตัวละคร พยายามจะปีนป่ายและเอาชนะสัจธรรมของสังขาร ในขณะเดียวกัน ความพยายามนั้นมันก็แลกมากับความช้ำเลือดช้ำหนอง ความน่าสะอิดสะเอียน และความน่าหดหู่ใจเป็นอย่างยิ่งครับ ก่อนที่ในช่วงองค์สุดท้าย ตัวหนังจะเลือกทิ้งตรรกะและเหตุผลทั้งหมดไป เพื่อจะเปิดโหมดความบ้าคลั่ง และสติแตกเกินกว่าที่ผู้ชมเนี่ยจะตั้งรับได้ทันครับ แต่ในความหนักมือของมหกรรมความโชกเลือดในเรื่อง มันกลับพาผู้ชมกลับเข้าสู่ฝั่งได้สำเร็จ ด้วยแก่นสารที่ทั้งแข็งแรงและก็สะเทือนอารมณ์ครับ ดังนั้นผมจึงขอนิยามให้ The Substance เป็นงานศิลปะแห่งความวิปลาสโดยแท้จริงครับ ก่อนจะไปถึงอันดับหนึ่ง ผมขอแวะไปพูดถึงภาพยนตร์ที่ผมชอบ แต่จำใจต้องตัดออกจาก สิบ อันดับนี้กันสักหน่อยครับ เรื่องแรกผมขอไปที่ Blue Giant ซึ่งเป็นอนิเมะที่สามารถใช้ความเป็นการ์ตูนได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็เปลี่ยนโรงภาพยนตร์ให้กลายเป็นงานคอนเสิร์ตดนตรีแจ๊สที่มันอัดแน่นไปด้วยพลังงานจนผู้ชมต้องสั่นสะท้านนะครับ เรื่องต่อมาขอไปที่ Gladiator ทู ซึ่งพลิกโทนจากหนังมหากาพย์ฟอร์มรางวัลในหนังภาคแรก มาเป็นหนังขายความบันเทิงเต็มสูบในภาพยนตร์ภาคนี้ครับ ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ก็ตาม แต่ผมว่าการแสดงของเดนเซลวอชิงตันเนี่ยก็ควรค่าแก่การพูดถึงอยู่ดีครับ อีกเรื่องที่ผมชอบมากๆในปีนี้ก็คือ Furiosa A Mad Max Saga ที่แม้จะไม่ได้ดุเดือดหรือเข้มข้นเท่ากับภาค Fury Road แต่การได้สำรวจระบบนิเวศของ Wasteland ก็ยังคงเป็นสิ่งที่น่าสนใจอยู่ดีครับ อีกทั้งฉากแอคชั่นของภาพยนตร์ก็ยังคงเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์เหมือนเดิมครับ เรื่องถัดมาคือผลงาน musical อย่าง Wicked ที่ไม่ได้มีดีแค่ฉากร้องเพลงเท่านั้นนะครับ แต่ผมชอบองค์ประกอบทางการเมืองที่ตัวหนังสอดแทรกเอาไว้มากๆ และผมเชื่อว่าถ้าใครได้ดูแล้วเนี่ย ก็น่าจะประทับใจกับเพลง Defying Gravity กันอย่างทั่วหน้าแน่นอนครับ จากหนังเพลงข้ามมาสู่หนังสงครามกันบ้างกับ Civil War ภาพยนตร์แนว Road Trip ที่บอกเล่าเรื่องราวของกลุ่มนักข่าวที่มีช่วงวัยและก็วิธีคิดต่างกัน ซีเควนซ์สุดท้ายกับภารกิจบุกชิงตัวประธานาธิบดีในทำเนียบขาว ยังคงติดตาตรึงใจผมอยู่จนถึงทุกวันนี้ครับ มาต่อกันด้วยภาพยนตร์สยองขวัญอย่าง Late Night with the Devil ลำพังแค่คอนเซปต์ของรายการทีวี ผสมเข้ากับความเป็นภาพยนตร์แนว found footage มันก็ทำให้หนังเนี่ยน่าสนใจมากๆอยู่แล้วนะครับ แต่ตัวหนังยังสามารถใช้แพลตฟอร์มของตัวเองได้อย่างชาญฉลาด และก็หลอกล่อผู้ชมให้หลงทิศหลงทางได้อย่างสนุกมืออีกด้วยครับ ปิดท้ายด้วยแอนิเมชันอย่าง Transformers วัน ซึ่งเป็นภาคที่มีหัวใจมากที่สุดของแฟรนไชส์หุ่นแปลงร่างแล้วครับ ตัวหนังเดินเรื่องอย่างรวดเร็ว แล้วก็เต็มไปด้วยฉากแอคชั่นมากมาย แต่มันก็ไม่ลืมที่จะมอบความสัมพันธ์ และก็มิตรภาพอันสวยงามให้กับทั้งสองตัวละครนะครับ ซึ่งในจุดนี้มันนับเป็นจุดที่แข็งแรงที่สุดของภาพยนตร์เลยครับ และก็มาถึงอันดับหนึ่งของภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในปีนี้กันแล้วนะครับ และตำแหน่งนี้ผมขอยกให้กับภาพยนตร์เรื่อง Perfect Days ใครจะไปคิดครับว่าการได้เฝ้ามองชีวิตอันเรียบง่ายของคนล้างส้วมคนหนึ่งเนี่ย มันจะสะท้อนแง่คิดหลาย ๆ อย่างมาถึงผู้ชมได้มากขนาดนี้ครับ เมื่อผสมรวมกับทั้งช่วงวัย ประสบการณ์ส่วนตัว และก็จังหวะชีวิตของผมด้วยแล้ว การได้รับชม Perfect Days ในช่วงชีวิตนี้ มันก็คล้ายกับการปลอบประโลมให้ผมเนี่ยเข้าใจชีวิตมากขึ้นจริง ๆ ครับ จุดเด่นของ Perfect Days ก็คือความเรียบง่าย โดยการหยิบเอาชีวิตของตัวละคร มาถ่ายทอดด้วยความละเมียดละไมและก็อ่อนโยนครับ ทุกวินาทีของภาพยนตร์จึงเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณค่า และก็ทำให้ความรู้สึกของผู้ชมนั้นมันคล้ายกับการหยอดกระปุก ที่ค่อยๆเพิ่มมูลค่ามากขึ้นทีละเล็กทีละน้อย จนกระทั่งรู้ตัวอีกทีเนี่ยก็สามารถซึมซับแก่นสาร รวมไปถึงมวลอารมณ์ของเรื่องได้อย่างครบถ้วนแล้วครับ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความรู้สึกที่ผมมีต่อภาพยนตร์เรื่องนี้กลับตกตะกอนมากขึ้นเท่านั้น ข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนมากๆก็คือ หลังจากรับชมจบเนี่ย Perfect Days ไม่ได้เป็นภาพยนตร์ที่ผมรักและก็มอบตำแหน่งนี้ให้กับมันในทันทีนะครับ แต่ยิ่งได้เขียนรีวิว ยิ่งได้เขียนประเด็นตกผลึกของตัวหนัง และยิ่งได้กลั่นกรองถึงสิ่งที่ได้รับจากมันมากเท่าไหร่ Perfect Days ก็ได้ทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งประจำปี และผมเชื่อว่ามันจะอยู่บน top list ในใจของผมไปอีกนานแน่นอนครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ของ Filmment นะครับ ฟังจบแล้วทุกท่านอย่าลืมมาจัดอันดับของตัวเองกันในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และเนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของปี ผมจึงอยากใช้โอกาสนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอด และก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ต้องฝากให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Filmment รีวิวในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ Filmment เอาไว้ในทุกช่องทางที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ และหากใครที่ต้องการจะเข้ามาพูดคุยกับ Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ในกลุ่ม Open Chat ทาง ไลน์ ครับ ทุกท่านสามารถ search คำว่า Filmment แล้วกดจอยกันเข้ามาได้เลยนะครับ และหากใครต้องการจะสนับสนุน Filmment นะครับ ทุกท่านสามารถกดปุ่ม Super Thanks บน YouTube รวมถึงกดสมัครสมาชิกได้ด้วยเช่นกันครับ ใน อี พี หน้า Filmment จะนำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นต้องขอให้ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Filmment ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ